เดินหน้าลุยทนายเดชาร้องเสรีพิศุทธ์เอาผิดสสเต้พร้อมตรวจสอบจริยธรรมล่าสุดวันที่ 2 มิถุนายน ทนายเดชากิติวิทยานันท์เดินทางไปยื่นร้องกรรมาธิการปปช.สภาที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นประธานกรรมาธิการปปช.เพื่อเอาผิดสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์พร้อมตรวจสอบจริยธรรมโดยก่อนหน้านี้ทางทนายเดชาได้โพสต์ทันทีหลังทราบว่าสสเต้จะไม่ลงสัตยาบันผมห่วงใยคุณแม่สู้เพื่อแตงโมหรือใช้แม่แตงโมเป็นเครื่องมือในวันฟ้องคดีฆาตกรรมคุณแม่ต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงในคดีของพนักงานอัยการกับคดีที่คุณแม่จะฟ้องมันขัดกันนะครับต้องระมัดระวังนะครับมีพยานหลักฐานยืนยันได้ไหมว่าคนบนเรือคนใดเป็นคนฆ่าแตงโมมีคนรู้เห็นหรือไม่ถ้าไม่มีฟ้องไปมีโอกาสชนะหรือไม่อย่างไรเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องคิดเพราะมีความเสี่ยงทางกฎหมายหากแพ้คดีดังนั้นถ้าสสเต้นายอัจฉริยะมั่นใจว่าหลักฐานชัดเจนเป็นคดีฆาตกรรมหรือคดีเจตนาทำร้ายน้องแตงโมไม่มีเหตุผลใดที่ทั้งสองคนจะไม่ลงนามเพื่อให้สัตยาบันกับคุณแม่ว่าวันข้างหน้าหากแพ้คดีและต้องตกเป็นจำเลยสสเต้และอัจฉริยะพร้อมเป็นจำเลยร่วมกับคุณแม่ทั้งสองคนก็ลงนามถือว่าทั้งสองคนนั้นคือวีรบุรุษแต่ถ้าไม่กล้าลงนามแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนคือคนกระจอกใช่หรือไม่ผมขอตั้งคำถามไปยังบุคคลทั้งสองคนห่วงใยเสมอครับคุณแม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ